เอาอีกแล้วสินะ เราอีกแล้วสินะ ไปรักตัวเขาชอบตัวเขาแต่เขามองเราเป็นแค่ขยะ แล้วมันตลกมา พอใครสักคนเข้ามา มารักแต่เราชอบแต่เราเราก็ได้ไม่ชอบเขาวะ รับบทเป็นผู้กระทำสลับกับบทโดนทำร้ายเพียงแค่ฉันเฝ้ารอแต่คนที่ใช่ไม่เคยตั้งใจให้ใครต้องมาเจ็บช้ำ ความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหน ฉันชอบใครเขาก็ไม่ชอบฉัน พอเขามาชอบเราเราก็ไม่ชอบเขาเหมือนกันความรักมันประหลาดไม่ค่อยมีโอกาสเกิดขึ้นพร้อมกัน โอ้ สักที เรื่องมันก็เป็นซะอย่างนี้ มันรองเท้ามีอยู่มากมายนัก แต่พอจะซื้อถ้าไม่รวมก็ครับ เหมือนคนไม่มีช้อนจะกินอาหารแต่ทั้งบ้านมันก็มีแต่ซอสพับพาสิปัตติโททำไมมันเป็นอย่างนี้สิ่งที่ฝันไม่ใช่สิ่งที่มีที่มีแม้ดีแสนดีแต่มันแทนกันไม่ได้ หรือฉันต้องรอจนวันสุดท้ายฉันชอบใครเขาก็ไม่ชอบฉันพอเขามาชอบเราเราก็ไม่ชอบเขาเหมือนกันความรักมันประหลาดไม่ค่อยมีโอกาสเกิดขึ้นพร้อมกัน โอ้ สักที
ขวดกระแทมเป็นคนทำด้วย
โกรธอย่าทำแบบนี้เลย
ขวดไม่เอาดิ เฮ้ยขวดกระแทม เฮียให้ต้องไปทำเพื่อนอย่างนี้ได้ไงวะ เฮ้ยเฮียกูท็อป เฮ้ย ท็อปอุตส่าห์ห้ามแล้วนะเว้ย ทำไมพวกมึงทำกันอย่างนี้วะ มึงเห็นเพื่อนเป็นเรื่องสนุกไงวะ นะ
แทมพอแล้วสงสาร
แถมมัวอะไรเหี้ย ขี้งกอะ ขี้งกจริงวะ ไปไป
หมดแล้ว
ไม่รู้นะ
ฉันชอบใครเขาก็ไม่ชอบฉัน พอเขาไม่ชอบเราเราก็ไม่ชอบเขาเหมือนกันความรักมันประหลาดไม่ค่อยมีโอกาสเกิดขึ้นพร้อมกัน โอ้ สักที